โครงการ The Space ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา มาพร้อมแนวคิดการอยู่อาศัยที่ยั่งยืน ที่ตอบรับครอบครัว 3 Generation เป็นบ้านใหม่ 2 ชั้น อยู่อำเภอเมืองตรัง บ้านหลังนี้ทำเลดี อยู่ถนนจริงจิตร เดินทางสะดวก ใกล้ตลาด โรงเรียน เซเว่น และไม่ไกลจากสนามบิน เป็นจุดที่น้ำไม่ท่วม บ้านที่เห็นนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างที่มีขนาด 112 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 265 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2-4 คัน มีสวนกว้าง และมีบริการจัดสวนให้ด้วย ส่วนตัวบ้านก็ใช้วัสดุอย่างดี ออกแบบให้ดูโปร่ง โล่ง สบาย มองเห็นสวนจากในบ้าน บริเวณครัวด้านในไว้ทำอาหารเบาๆ ส่วนครัวไทยอยู่ด้านหลัง สามารถทำอาหารแบบจริงจังได้ สะดวกในการทำความสะอาดและไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นรบกวนในบ้าน มีพื้นที่ใช้สอยด้านข้าง สามารถปลูกต้นไม้ปลูกผักได้ ชั้นล่างมีอีกหนึ่งห้องที่สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องผู้สูงอายุได้ หรือห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ด้านหลังห้องเป็นสวนเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ โครงการแถมถังให้ 2,000 ลิตร ห้องน้ำชั้นล่างใช้สุขภัณฑ์ของโคเลอร์ มีหน้าต่างบานใหญ่เพื่อถ่ายเทอากาศได้ดีกว่าเดิม ห้องดูหนังฟังเพลง ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว หรือจะปาร์ตี้ก็ได้ ส่วนของชั้นบน ห้องแรก ห้อง Walk-in Closet เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบแต่งตัว แต่งหน้า มีกำแพงกั้นห้อง และมีห้อง master วางเตียงได้ 6 ฟุต ยังมีพื้นที่เหลือไว้ให้วางตู้เสื้อผ้าและตู้โชว์ ห้องน้ำแยกส่วนอย่างลงตัว ข้างหน้าจะมีอ่างล้างหน้าสวยๆ มีระเบียงพร้อมสวนเล็กๆ ไว้จิบกาแฟตอนเช้า หรือตอนเย็นจะมานั่งรับลม ดูชมบรรยากาศก็ดี ห้องเด็กน่ารักน่ารักจะเป็นเตียง 2 ชั้นด้านบนสามารถขึ้นไปนั่งเล่นทำการบ้าน ยังมีห้องน้ำในตัว ถัดมาอีกห้อง ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือเด็กก็สามารถอยู่ห้องนี้ได้ค่ะ มีห้องน้ำในตัว สมาชิกสามารถใช้บริการพื้นที่ส่วนกลางและสระว่ายน้ำฟรี 2 ปี ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 086 947 9119 LINE นครินทร์โฮม